ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่ใน
เราเจอเชน
Forsaken แล้วก็เพื่อนผมอีกคนนึงเพราะอีกคนนึงไม่มา ใช่ไหม
ใช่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 
ก็ตอนนี้เพิ่งตอนแรกกดอัดไปแล้วแต่โปรแกรมอัด ดับครับ ไม่ได้โปรแกรมอัดดับเราผมเผลอไปกดดับมันก็ไม่เป็นไร กดอัดไม่กดอัดใหม่ได้ เรามาดูเจสันเจสันไล่ชื่อว่าอะไรนะเชสใช่ป่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลงคลิปเออเชนเชนเชนถ้าลงคลิปนี้ไปอาจจะมีประวัติเชนมานะหรือว่าวิธีการเล่น
เชนเชน
โอเคจะหมดเวลาแล้วตอน
ร้อย
อืมนั่นแหละ โอเค
คลิปเริ่มต้น
อีกสี่อีกต้องสี่สิบกว่านาทีท่านั้นเราตัดเข้าเกมเลยว่ะ ไป
โอเคผมด้วยไม่ใช่เป็นสกายแล้วครับโอ้
โอ้จอห์นโด เราได้เจอจอห์นโดแล้วครับ มา เอ่อ มี boxing cola หรือว่าอะไรไหมโอ้มีมีมีนี่เก็บเย้
แม่
เราไปต่อยกับผีกันเลยไหม ได้เวลาต่อยผีแล้วเอา quest โอเคเรียบร้อย
ก็เชื่อว่าจอห์นโดน่าจะไม่เด็กเพราะคนนั้นกำลังจู้แบบ
ศูนย์จุดเจ็ด เอ็ม เจ็ด เหรอ
โอ้จู้เก่งมาก
หรือว่าอะไร
ไม่แน่ใจดูไม่ออกเออศูนย์เจ็ดเอ็ดเจ็ด
เอ็ม เจ็ด ไปนานแล้ว
หรือว่าหนูวะ
ตอนไม่รู้อ่ะ
หรือหนูวะ
ไอ้ไม้มาช่วยมาช่วยหน่อยดิเชียร์ซี่สกายไม่ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ย slow ถอยกัน เดี๋ยวโดน slow กูกำลังไปกูกำลังไปเอาเอาเอาอุ้ยกูติด slow
เอาไม่โดนโอ้โหแย่แล้ว
ไม้วิ่งไม้ไว้ไม้วิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยมันทำอะไรอะเสกน้ำเสกน้ำใช่ป่ะ
ตัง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 
กูโดน slow กูโดน slow กูโดน slow
ช่วงไม่ได้
กูรู้ว่ากูหาย
ไก่มันจะไม่นานไม่นานแล้วเลย
slow แล้วมา มันมัน ตัง
มันไม่เห็นกูใช่ไหม
ไม่รู้เห็นตอนเนี้ย
มันจะต้องกูไหม้
โอ ไม้ไม่ทำกันเออมัน
เพราะยูทำต้องมาเร็ว
เชนเออ
โอเคเราอยู่ตรงนี้ถ้าจอนถ้าจอนโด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 
ไปไป มาเราต้องหาคอนเทนต์ถ้าคอนเทนต์ไม่มาหาเราเราก็ต้องวิ่งไปหาคอนเทนต์ อุ้ย
อุ้ยจอนโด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 
ไม่โดนน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติด error อุ้ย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 
เฮ้ยพี่ชายกลับมานี่พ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 ี่จะอย่าไปห้าวกับมันพี่พี่พี่
กูห้าวอ่ะ
จะไม่ฟังนะ
กูห้าวตี
ถ้าเราตายเวลามันจะเพิ่มนะเว้ย
กูไม่ตายอ่ะ
มันไม่มีประโยชน์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ในในเซิร์ฟนี้มีโอเคมี มี survivor โคตรเยอะเลยจอห์นโดข้ามมาได้สักคน
อุ้ยหลบหลบหลบ
ต้องเล่นกากแค่ไหนเนี่ย
อุ้ยเรียบร้อยมึงบอกข้าวไว้นะคนตายหนึ่งแล้วนั่นน่ะ <laughs> มาแล้ว
เออคนนั้นมึงโง่ฆ่าดิ
อุ้ยพี่จอนพี่จอนพี่จอน
จอห์นวิกอย่าทำแบบนี้จอห์นวิก
ชิบหายละ อุ้ยสวยสวยสวย
จอห์นโดหนูไปไปกดใส่เขาทำไมเขาไม่ตีเองหรอก เองกดอย่างนั้นเขาไม่ตีตัวเอง
กูวิ่งแล้ว
โอ้
ไม่มีตัว support ด้วย
กินไก่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮอกเกอร์
อุ้ยอุ้ยคอกเกอร์ตายยัง
ฮอกเกอร์ในเกมมันชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อคอกเกอร์ในเกมชื่อว่าคอกเกอร์วิ่งละโอเคน่าจะรอดแล้วแหละ
ตอนตอนนั้นเจ็ดนาทีแล้ว
ไม้ไม้ cover หน่อยดิ cover หน่อย cover หน่อย cover หน่อย
ยังไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันมาก็ฟันช่วยฟันหน่อย สวยไปทันละ
ไม่ไม่ทัน
เรียบร้อยครับชนะตาแรกเล่นสักสองสามตาไหม
เอ๊ะผม
เล่น
เจ็ดเลสกายผมเวลสิบแล้ว
เล่นสักสองสามตาไหมพี่ คอกเกอร์ชื่ออะไรไหนเราดูดูสิ คอกเกอร์คอกเกอร์ คอกเกอร์
อ๋อไม่นะไม่นะคอกเกอร์เป็นคอกเกอร์เป็นจอห์นโดตายที่แล้ว
W อ๋อ
มันเลยไม่ตาย
ไอ้ไม้ต่อไปตายอีกแล้ว
ได้เวลาโชว์กากแล้วสินะ
โชว์กากอีกแล้วอ่ะ เอ๊ะอีกคลิปที่เราก็โชว์กากไปแล้วเอ้ยไม่ใช่คลิปก่อนหน้านั้นก็โชว์ไปแล้วนะเว้ยโชว์ความกากให้แอลโชว์ความกากของเราให้คนดูเห็น มา
It's my turn
เอ้ยกูไม่เข้าใจทำไมเจสันไม่กดปุ่มดีๆวะหรือว่าอยากเท่
อุ้ยด่านนี้ยังไม่ค่อยถนัดเลยเดี๋ยว
เอ้าไม่มีการปรา
เอาไม่ให้เทสโอ้โห
ไม่มีการปราณีอะไรทั้งนั้นนะครับเราจะฆ่าให้หมด กูชนเอ้า
เนี่ยน่าจะไม่ไหวแล้วนะน่าจะเป็น
สวย เราไม่มีการปราณีอะไรครับ อุ้ยไม่ อุ้ยชีแบตก <laughs> อ้า
อุ้ยเอาที่สอง
เอ้ย อย่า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 
ตายให้ได้ยัง ไอ้นี่เนี่ยตายให้ได้ยัง
อ่ะ
ศูนย์เจ็ดเอ็นเจ็ดเนี่ย
ไม้ไม้ตัวปลอม
อ่าตาย
ตัวปลอมไหม อุ้ยอ้าว
อ่า
ชิบหาย ท่านครับ โอเคมา เหลือหนึ่งนาทีไหวไหมนะแล้วมึงรู้ใช่ไหมว่ามึงฆ่าตัวปลอมไปอ่ะ
รู้
เฮ้ย เฮ้ยดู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  step เขาดูดูดูมามามา มามาดิ ต่อย
โอ้ย
กูอีกแล้วบ๊ายบาย เฮ้ยกูตกใจหมดเลยกูตกใจหมดเลย นี่กูไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยกูตกใจจริง อ้ากูตาย
เอาตายเลยเหรอ
อุ้ยเกือบตาย กู
กูโดนแกล้ง
มาอย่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 าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคไหมมันไม่มีเวลา
จะพูดว่าอะไรไว้ตอนนั้น
มันไม่มีเวลาแล้วเว้ยไม้ ซาว่าลุอ้ายกูไม่ได้เลย กูไม่ได้เลยโอ้
แกพูดว่า
ต่อไปก็เจสันเหมือนเดิมเฮ้ยเขาเขาอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ก็ได้นะเว้ยเขาอาจจะเป็นแบบผู้เล่นผู้เล่นเก่าที่สมัครไอดีไก่สเมิร์ฟ
เจ
สเมิร์ฟแต่ไม่ใช่แคทนะ
ทำไม่ได้
อุ้ยอุ้ย boxing
ใช่เองไม่ใช่สายแก้
boxing คนละ
puzzle เองคือสายต่อยคนส่วนเทเลสกายคือสาย stun ทำไมเอาว่า combo กับตัวทำ damage หลายๆตัว
มันต้องมันเป็นสายเอ stun มันเป็นสาย support ที่สามารถ stun ได้ คือเราอยู่กันกระจุกวันนี้เลยใช่ไหม
ร้อย
และไอ้เจสันอยู่ไหนอะ
ใช่ เจสัน
เรียบร้อยแต่แอร์มีคนแตกหนึ่ง
กินไก่
โดนตีอ่ะ
เข้าไป
โอ้ไม่โดนชิบละ
ปืนดื้อดื้อดื้อไปยิงปืนโดนมานี่มานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยมันมันมันไม่สนกูด้วยอ่ะมันสนแต่ศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็นเจ็ดอ่ะเรียบร้อยศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็นเจ็ดเราตายแล้ว มัน
มันน่าจะยิงกูคนต่อไป
ไม่มาเลยไปช่วยเร็ว มีดาบไหม
เฮ้ยมันเล็งแต่คนเดียวเลยนี่หว่า
targeter เพิ่งเคยเห็น
มัน targeter
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้
เชสตายยังเออวิ่งวิ่งวิ่งเราเราต้องวิ่งช่วยเขา เรียบร้อยไม่ต้องวิ่งช่วยแล้วเอาของเขาว่ะ เอาของไม่ไม่เอาของไม่ได้
ตันได้ไหมตันได้ไหม มัน camping อ่ะมันมัน targeter อ่ะมันมันจะเอาใครมันจะเอาคนนั้นไม่ได้
อุ้ยอุ้ยมันหลบได้มันกด skill R หลบบัตรกูอะ ไอ้เชี่ยชิบหายแล้ว ชนแม่ง อุ้ยเจสันเล่นเป็น อุ้ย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  โอ้ย
ไอ้น้ำ
ไม่หลังมึงอะมันมันเล็งมึงอะ อ้ากูตายไอ้ไม้วิ่งดิรออะไร โอ้ เรียบร้อยอะไม้โอ้ยตีแบบดิจิตอล <laughs> เรียบร้อยแตก เหลือกี่คนวะ
เจสันคนนี้เล่นเป็นว่ะสู้ยาก
เหลือ เหลือสองคน
ไม่ใช่สู้ยากหรอกมันเล่น
เราเริ่มเข้าเกม โอเค
ขู่คิด ด่าใช่ด่าที่กูถนัดไหมอ่าด่านี่แหละขู่คิดถนัดเลย
เดี๋ยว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 มันต้องมึงพูดว่าอะไรนะด่าที่กูถนัดไหมแล้วมึงบอกว่าด่าที่กูคิดถนัดคือยังไงวะไม้ ยอมรับชะตากรรมแล้วเหรอ
ใช่
มาเนาะ
กูแค่กรีดลั่นบ้านไว้เฉยๆตอนนี้กูได้เลือดกลับมาเยอะพอสมควรที่สามารถรอดจากการตีครั้งหนึ่งของครูคิดได้แล้วน่าจะเล็งกูเห็นไหมนะครูคิดตอนเนี้ย
โอเค โอ้ เดี๋ยวโอ้ย boxing โคล่าเอาไปนี่ นู่นเนี่ยไม้ไม้มึงถอยเลยก็ได้นะครูคิดมาแล้ว โอเคกูวืด <laughs> กูวืด
มะเร็งไข่มะเร็งไม่ได้เล็งพวกเรา
มะเร็งนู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 เพราะนูฆ่าง่าย
ไม่มันไม่เล็งพวกเราเนี่ยอ๋อตกใจทั้งหมดเลยพวกเรา
ไม่ไม่ไม่ไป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 
ต้องไปทำเราเราเราจุกหนีดีกว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรให้เราทำแล้ว
เราขึ้นด้านบนกันดีกว่ามองไม่เห็นวะ
ถ้าครูคิดมันฉลาดมันจะปาหินมาใส่แล้วเราก็จะจุกดิจิตอล
โอ้ยอยู่โน่น คือมันมองเห็นเรามาเถอะเออไม่น่าเห็น
ความปาหิน
เราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่าไหมซูเปอร์ฮีโร่อะ
ลงไปเป็นหมา
ว้า
นี่ใช่ตัวจริงเหรอกูไม่ใช่นะ
skill
อ่ะกูใช่แล้ว
โอเค ต่อยหนึ่งทีวิ่ง ต่อยแล้วก็วิ่ง
โอ้มาหาซูทามดีกว่าซูทามในตายฉันหน่อยได้ไหมรอบหนึ่ง
ครูครูคิดตัวปลอมมันต้องถือพิซซ่า
ใช่
เอ้ยกูมืดอีกแล้ว แดก เอ้ยรู้สึกอร่อยจริงๆไป วิ่ง เพราะว่าทุกคนต้องการพวกเราไป
แต่ไม่รู้ อ่าถ้าตายกูไม่รู้นะเพราะกูหนีได้อยู่แล้ว
คิดอยู่นะ กูไม่ตายง่ายๆหรอกไว้
อ่ะต่อ
สวย
หนึ่ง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 วิไม่พอมีสี่วิต่ออ่ะ
สวย ชนะตบมือดังไปเปล่าเมื่อกี้
ครูคิดแบบอ่ะนะครูคิดว่าแบบมึงก็สามารถคีกันเกินเชนก็กูจะฆ่าคนได้อยู่แล้วเชนแม่งก็ยิง
ครับ
เชนในสกายก็ฟันต่อกูไม่ได้เดินเลยเราจะไม่กลับมาเล่นเกมนั้นอีกเพราะมันเล่นยากมาก
สวย
This round killer is โอ้ยอย่าฆ่าผมนะผม
ไม่
please please ให้ผมเก็บตังค์ก่อน please please เนี่ยผมจะได้ของแล้ว
ไม่มี ความปานีกับครูคิดผู้น่ารักคนนี้
please please เฮ้ยบักหน้าบักหน้าผมบอกกันเลยว่าบักหน้า
หลบ ไม่มีความปานีนะครับ
ขอตายไปก่อนได้ไหมจะได้ครูคิด
ไม่มีความปาอ้า กูโดนยิง เออตัวปลอม พิซซ่าพิซซ่า
เองเดินไปไหนนะมีคนข้างหลังอีก
ไม่อันนั้นมาตัว
ไม่ตัวจริง
อ้าว ตัวปลอมวิ่งถูกูขนาดนั้นคิดว่าตัวจริงเนาะ
ตัวจริง
อย่ามาหลอกข้า
ตัวจริงมันไม่เชื่อกูหรอกกูรู้มันอยู่นี่
<laughs> เอ้ยตายสักทีดิ อ้าวกูเตะต้นไม้ฮะ
กูก็ไม่ตายให้มึงหรอกน้ำแต่มันจะตายให้มึงนะตอนนี้
อือหือ อื้อหือ ลางหินแล้วช่วยมึงได้ ลางหินแล้วช่วยมึงได้ช่วยได้วะ อาจจะเล่น
รอยตายรูปตายรูปตายรูปตาย
ตายซะ เหยียบ
ต่อไปก็เหลือเชนกับ เออเหลือแค่เชนแล้วเพราะว่าไอ้ กุญแจแม่งแตก เห็นไหมกูบอกแล้วไม่มีตัวจริงมันก็ไม่เชื่อกู
เอ้ย นี่ไงกูเห็นเงาเนี่ย
โอ้โหมันตั้งหลายรอบแล้วมันไม่เคยสู้เลยโอ้
ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นอะไรแต่ตัวกูเขียว ฆ่าทิ้งกูเดินชิวอะบอก
ตอนนี้เขาเหลือเท่าไหร่
เหลือสามนาทีกับอีก
ตัวอยู่ไหน
สี่คน
มันเล่นง่ายตัวเนี้ยเล่นเล่นเมนไหนแล้ว
อ้าว ไปไหนไปไหน
ยูเลอร์แนะนำนะเอาตัวที่ราคาที่สูงสูงที่สุดอย่างตัวของฝูคินเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มันเป็นคลิปเล่นเกมไม่ใช่คลิปบอกประวัติ
กูไม่ไหวละ อัญเชิญสม
ลูกน้องที่เดินช้าเป็นเต่าแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้จากเขาอะนะ ไอ้น้ำมันจะได้ตังค์กันหมดแล้ว
เอ้ยมึงวิ่งไปไหน
Sorry
ผู้เล่นใหม่ตานี้ค่อนข้างเยอะ ที่ไม่รู้ว่าโกดเบอร์เกอร์ช่วยอะไรมึงไม่ได้นะ
มีคนเล่น ปลาหินปลาหินปลาหิน
กูรู้กูปาได้ครับ skill มันไม่มา
ยิงไม่โดนเองร้อยโดนเป็นประมาณ
เอ้า โอ้เมื่อกี้ติดขือแม่งอ้าวพิซซ่ากูตีได้หนึ่ง
ยิงแต่ I'm too fast I'm too fast ไอ้น้ำมันโดนมันจูใส่ มึงเห็นได้ไงว่าข้างหลังกูยังไม่เห็นเลย
เห็น อือหือ
ร้านหินที่อะไรมึงไม่ได้
หวัน
ไอ้น้ำมีแค่ทีเดียว Can I get some time?
นี่ในปลาหิน ไม่โดน โอ้ยกูโดนยิงอีก
เรียบร้อย
โอ้ยแม่งเอ้ยกูกากมากเลย
มึงอากาก
รู้ครับผมรู้
เหลือนูบเหลือสิบเก้า
มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย
เหลือเชด
อย่าบอกนะ
มันอยู่มันอยู่คนละโคตรเลย
กูเห็น
แค่โดนเล่นแล้ว ถ้าถ้าโน้ตมันมันอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งก็อยู่อีกโคตรเลย เอ้ยน้ำอีกจะตาย นู่นนู่น เรียบร้อยจบ
โอ้ โอ้ตานี้เล่นไม่ออกเลย โอ้แล้วไม่มีคนมาเต้นอีกโอ้
ตอนนี้มีคน
ก็คลิปนี้มันไม่มีอะไรมากหรอกก็ฮะขอจบคลิปไปเพียงเลยครับ
เราข้ามจู
บ๊ายบาย